เจอกันอีกแล้วครับผม
ครับผม
ผมตุ้ยมิวสิกครับผม
ผมตั้ม BK3 ครับผม
ในช่วงนี้เป็นช่วงอะไรคุณตั้ม
ช่วงของรายการ Music
นะฮะครับผมวันนี้มีศิลปินอะไรที่มาเยี่ยมชมสตูดิโอของเราบ้าง
ผมว่าส่วนใหญ่เป็นแนวลูกทุ่งครับ
โอ้โหรู้เลย
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าจะมีลักษณะแบบว่า
มีไหม
มีครับมีนั้นเทป exclusive ครับเดี๋ยวตามไปสัมภาษณ์เองครับผม
ครับผม
แน่นแน่นไปหมดครับผมคนนั้น
วันนี้จะมีมือกีตาร์นะครับผมถือว่าประวัติโชกโชนนะฮะ
ติดคุกอะครับ
ใช่คำผิดใช่คำผิด
อ๋อใช่คำผิดครับผม
ถือว่ามีดีกรีนะฮะเป็นถึงแชมป์เลยฮะแชมป์มือกีตาร์ด้วย แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์กีตาร์นะฮะมีทั้งตู้แอมอะไรนี้ด้วยโอ้โหรู้สึกว่า
ไม่ธรรมดาครับผมเพราะว่าเห็นว่าศักยภาพในการเล่นนี่ก็สูงมากและหน้าตานี่ก็จัดว่าเกาหลี
โอ้โห
มาก
นะฮะผมว่านี่นะ หล่อน้อยกว่าผมนิดนึง
อย่างพี่ถ้าหล่ออย่างน้องเขาคงโคตรหล่อ
อันนี้ชมใช่ไหมครับผม
ดูถูกครับ
อ๋อโอ้โหเหรอครับผมอย่าเสียเวลาครับผมเดี๋ยวไปพบกับเขาลง
ได้เลยครับผม
น้องแชมป์ธนัทครับผม เชิญครับผมสวัสดีครับน้องแชมป์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีนะครับ
ครับผมแนะนำตัวอีกครั้งนึงครับผม
ก็ชื่อแชมป์ธนัทนะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคน
โอเค เดี๋ยวเรานั่งคุยกันนะครับผมนะแชมป์ครับผมน้องแชมป์ครับผมชื่อจริงชื่ออะไรนะครับผมเมื่อกี้บอก
ธนัทครับธนัทเมธนยานนท์ครับ
โอ้โหนามสกุลไฮโซแน่
ไฮโซครับชื่อดูขลังมากครับ
แต่ก่อนแซ่ลีอะไรมาเนี่ย
โอ้โห
แล้วไม่เอาไปเปลี่ยนที่อำเภอครับให้มันอินเตอร์ขึ้นครับผม
โอ้ยาวไปเลย
แต่ก่อนนี้ชื่อว่าถนัด
อ๋อถนัด
นี่ประจำเลยเป็นมุกที่เขาชอบล้อผมนี่
จริงเหรอ
ยังล้อเลย
จริงเหรอ
นายถนัดซ้ายเรียกผมถนัดซ้ายผมถนัดขวานะ
อ๋อเหรออ๋อเฮ้ยพี่แซวเล่นๆนะโดนจริง
ๆว่าชื่อมันดูคล้องจองไงพี่ครับผมก็คือธรรมดาชื่อธนัทแชมป์ธนัทนะครับผมก็เลยกลายเป็นแชมป์ถนัดไปครับผม
ๆแล้วแชมป์น่ะชื่อเล่นเนี่ย คุณพ่อตั้งให้เหรอครับ หรือว่าเพื่อนๆตั้งให้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาจริงเหรอ
ก็ตั้งแต่เกิดแหละครับคุณแม่ไม่ก็คุณพ่อ
อ๋อครับผมนึกว่า
ไม่
มาตอนโตเพื่อนเพราะเห็นเป็นแชมป์เกือบหลายๆอย่างเลย
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
พ่อตั้งให้
ครับผม ตั้งเล่นกีตาร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับน้องแชมป์
ถ้าจำได้น่าจะประมาณป .5 ป .6 ประมาณนี้ครับเริ่มจับนะฮะ
ครับผมป .5 ทำอะไร
โอ้ยป.5ยังนั่งปั่นแปะอยู่เลยครับผม แอบดูอาจารย์สาวเข้าห้องน้ำประมาณนี้
โอ้โหนี่ออกลายแต่เด็กเลย
ชั่วชั่วแต่วัยเยาว์เลย
โอ้ยอมรับเลย
BKK ตั้ม BKK เขาแน่นอนนะระยำ
แน่นอนครับระยำ
โอ้หนักนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันเป็นสภาวะทางจิตที่แน่นอนอยู่แล้วครับ
สภาวะทางจิต
ครับผม
ครับผม
แล้วเราเริ่มเล่นจริงจังเนี่ยเมื่ออายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เริ่มเล่นจริงจังเนี่ยน่าจะประมาณมัธยมต้นนะฮะก็เหมือนเด็กๆทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยคือ เห็นรุ่นพี่เขาเล่นที่โรงเรียน
ครับ
โอ้โหมัน เขามีวงอะไรเงี้ยเราก็เล่นกีตาร์โปร่งอยู่ไม่ได้มีวงอะไรเงี้ย
มีร้องไหมร้องไหม
ผมเล่นกีตาร์ร้องนำมาตลอดนะ
อ๋อ
ใช่จริงๆแล้ว
คือขายหน้าตาเหมือนกันเถอะ
หน้าตาที่ไม่ค่อยดี
ครับผม คุณพ่อเห็นบอกคุณพ่อเล่นดนตรีด้วย
ใช่ครับคุณพ่อเขาเป็นนักดนตรีเก่าครับเขาก็เล่นเบสอะไรเงี้ย
อ๋อ
เล่นเบส
ครับ
ก็เริ่มเล่นเบสแล้วก็เริ่มมาเป็น double bass เล่นแจ๊สนะฮะ
ครับ พี่เคยเจอ ที่นี่บ้าน
เจอคุณพ่อครับผม
ทั้งหมดเลยทั้งบ้านเลยบ้านนี้หน้าตาดีหมดเลย
โอ้โห
ครับนะพี่ยังอิจฉาเลยนะเนี่ย
สุดยอดเลย เฮ้ยของพี่ก็จัดว่าหน้าตาดีนะครับผม
นะ ครับผมเมื่อเราอยู่กันแค่ครอบครัวเรา
เมื่อเราอยู่กันแค่สองคนเนี่ยครับไม่มีคนอื่นเข้าร่วมเนี่ยหน้าตาพวกเราจะโอเคมากเลย
ครับผม ครับผม คุณพ่อมีส่วนช่วยยังไงในเรื่องของการ เราช่วยที่เราเล่นกีตาร์นะครับผม
ก็คงเป็นเรื่อง
ครับ
การฟังเพลงมากกว่าคุณพ่อให้ฟังเพลงแต่เด็ก
ครับ ครับ
ซึ่งถามว่ามันดีไหมผมว่า ตอนแรกๆเราไม่รู้นะเด็กๆคือเด็กๆเนี่ยคุณพ่อบังคับมากเลยฟังนี่
ครับ
Deep Purple
อ๋อ
Grand Funk ฟังเพลง70หมดเลยคุณพ่อเขาให้ฟัง70
ความหมายไม่ในเรื่องนี้หมายถึงว่าเรื่องของทางคอร์ดหรือเป็นแบบไหนครับ
คงไม่ใช่อย่างนั้นนะในความหมายของเขาเนี่ยคือหมายว่าเขาต้องการให้เล่นเพลงที่
ครับ ครับ คุณพ่อครับ
เป็นเพลงที่ยากก่อน
ครับโอ
นึกออกไหมฮะคือเหมือ้นพอเราเล่นเพลงยากได้ในระดับหนึ่งเราเล่นเพลงไทยเนี่ยง่ายเพราะพอผมเล่นเพลงพวก
ครับ ครับ ครับ
อย่างอะไรอ่ะRock Bottom Smoke on the Water เพลง standard เพลงครูทั้งหลายเนี่ย
เป็นครูเลย ครับครับ
พอมันเล่นได้ปุ๊บแล้วพอเราเริ่มไปเล่นเพลงไทยเล่นกับเพื่อนเนี่ยเฮ้ยทำไมเราเล่นได้ดีกว่าไอ้คนอื่นที่มันไม่เคยเล่นเพลงพวกนี้แล้วมันแกะเพลงพวกนี้เล่นเลย
อ๋อเป็นผลพวงที่มาเราเล่นที่ยากมาก่อน
นึกออกไหมมัน เป็นผลพวงใช่ ใช่ยากกว่านิดนึงมันก็จะง่ายขึ้น
ทำให้พวกนี้ง่ายขึ้น อ๋อครับ
ก็เลยเข้าใจเขาอ๋อเขาคงบังคับเราเพื่ออยากให้เราเก่งละเมิงอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยนะเขาก็ปล่อยอยากเล่นอยากฟังเพลงอะไรอยากจะเล่นลูกทุ่งหมอลำอะไรก็เล่นไป
อ๋อ ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ถนัดน้องแชมป์
ใช่ครับ สไตล์ที่ถนัดก็คงเป็นร็อกนะฮะเป็นร็อกครับ
ครับ ร็อก ครับนะ อ่า เห็นบอกว่ามีเป็นแชมป์ด้วยเป็นแชมป์กีตาร์ด้วย
แชมป์ใช่ครับ
รายการอะไรครับผม
มันจะเป็นรายการชื่อว่า Overdrive Guitar Contest นะครับ
ครับ
เป็นถ้ามือกีตาร์เขาก็ จะรู้จักกันนะส่วนใหญ่รายการนี้เพราะว่าก็จัดกันทุกปีเป็นการประกวดกีตาร์แห่งประเทศไทย
ครับผมของ magazine Overdrive
ของ magazine Overdrive ใช่ครับจัดโดยอาจารย์ปราด
ปีนั้นเป็น ปีที่เท่าไหร่ที่
รู้สึกเป็นครั้งที่5
ครั้งที่5
เป็นครั้งที่5ครับก็
ครับ
ปีรู้สึกจะปี2550ถ้าจำไม่ผิด
ครับผมแต่ปีนั้นเนี่ยคนเข้าแข่งเยอะมาก
3 คน
3 คน ได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริง
ผมมีล็อกโหวตด้วยนะเนี่ย
ล็อกโหวต
ใช่เขียนจดหมายส่งโทรเลขหาอ่านนะ
โทรเลข
โทรเลข
จับพ่อแม่อาจารย์ป่าเป็นตัวประกันเอาไว้ผม
ครับผม
ไม่ได้ที่หนึ่งนี่ก็ไม่ปล่อยตัวพ่อแม่เขาแน่นอน
ก็ ในปีนั้นรู้สึกว่าเราน่าจะเด็กที่สุดไหมในปีนั้น
มีเด็กกว่า
มีเด็กกว่าเลยครับผม
รู้สึกเด็กกว่าผมนี่เขาจะได้ที่3
โอ้โห
อ๋อ
ถึงว่ามีกัน3คนนี่เอง
มีกัน3คน
ยากไหมปีนั้นยากป่ะ
มันยากไหมผมว่ามัน ยากไม่ยากนี่มันบอกไม่ถูกนะมันเหมือนแบบว่า ใจมากกว่าคือตอนนั้นเราเด็กมากผมอายุ19ตอนประกวด
ครับ
นะฮะก็คือเราไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นเหมือนคนอื่นไงคือรายการนี้มันเป็น open นะครับ open คืออายุเท่าไหร่ก็ได้คือก็จะมีผู้ใหญ่แล้วหรือเป็นอาจารย์แล้วอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีประสบการณ์ในการเล่นกลางคืนหรือโตกับเราอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยไปเล่นที่ไหนเลยเราก็ขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกก็สั่นเลยครับ
ถือว่าหาประสบการณ์
ครับผม
ใคร train ตรงนั้น train
ก็ train เนี่ยคือ ก็ ซ้อมด้วยตัวเองเราซ้อมคือเพลงที่เราเล่นเนี่ยเป็นเพลงที่คิดเองแต่งเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราต้องซ้อมเพลงของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็คิดลูกที่เราจะเล่นให้ดีที่สุด
นำเสนอความเป็นตัวของเราดูให้กรรมการให้ทางกรรมการเขาท่านได้พิจารณา
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น
ครับผมฮะก็ ประสบความสำเร็จ
ก็ประสบความสำเร็จถือว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าประสบความสำเร็จหรือ
นะครับผมฮะ
ก็
ครับคือเอาง่ายๆว่าผิดน้อยกว่าคนอื่น
คนอื่น
ผิดน้อยกว่าคนอื่น
คนอื่นนี่เล่นมั่วเล่นรั่ว
เป็นงั้นนะครับแล้วมีอีกไหม
ผมไม่ได้ว่านะฮะ
มีอีกไหมครับผมมีรายการอีกไหมที่น้องแชมป์ได้
ที่เคยประกวดใช่ไหมครับก็ จะเป็นรายการชื่อว่า ตอนนั้นเป็นรายการทีวีของช่องไทย PBS อันนี้คนจะรู้จักเยอะหน่อย ชื่อว่ารายการ108 Music 108 Music
อ๋อดังรายการนี้ดัง
อยู่ช่วงนั้นที่เขาเริ่มเปิดรายการเลยเขาจะจัดโครงการชื่อว่าโครงการ Rock Dream Team Rock Dream Team หมายความว่าเราหาค้นหา คนที่เล่นในสไตล์ดนตรีร็อกเนี่ยมารวมเป็นวง Rock Dream Team เพราะฉะนั้นก็เลยจัดการประกวดขึ้น สมมติพี่ตุ๋ยเล่นเล่นเล่นกีตาร์
ครับ
ก็ส่งกีตาร์เข้าไป
ครับ
ก็มีคนที่ส่งกีตาร์เข้ามาเนี่ยส่ง demo มาคัดพอคัดเข้าไปจาก demo ก็มาประกวด
ครับ
เอาที่หนึ่งมาแล้วคัดเป็นมือกีตาร์ของวงผมได้เป็นมือกีตาร์ของวงก็หมายถึงผมชนะงานนี้ไป เสร็จแล้วก็ไปประกวดเบสอีก
ครับ
แล้วก็คัดจนได้ที่หนึ่งเอามาประกวด แล้วก็ทำเป็นวงมีเบสคีย์บอร์ดกลองร้องนำ
ครับ
มีทั้งหมดเท่านี้ครับ5ชิ้น
Rock Dream Team เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นนี่เขาไปทำกิจกรรมอะไรบ้างที่
ผมก็จะมีกิจกรรมเยอะเหมือนกันครับ ช่วงนั้นก็ จะที่รู้สึกภูมิใจมากเลยคือเราได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับนักดนตรีระดับมือโปรเยอะมากครับ ตอนนั้นก็จะมีพอรวมวงได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจัดคอนเสิร์ตที่เอสพนาดชื่อว่า Rock Dream Team Live Concert นะครับ
โอ้โห
ก็คือเป็นคอนเสิร์ตของวงเลย
ครับ
แล้วก็คือมีคนที่เล่นด้วยเนี่ยจะมีพี่โอมชาตรีนะฮะชาตรีวงศ์สุวรรณนะครับ แล้วก็มีพี่ป๊อปเดอะซัน
ครับ
นาโอโอลานแล้วก็จะมีวงซีลแบ็คเฮดฮะรู้สึกจะประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็คือเราวงเราก็ไปเล่นแล้วก็มีไปแจมกับเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คือเขามาแจมกับวงเราด้วยครับ
แต่งเองไหมฮะเพลง
จะมีเพลงที่ต้องแต่งเองรู้สึกจะ4เพลง คือระยะเวลาไม่นานนะพี่ตุ๋ยกับวงที่เพิ่งจะได้ประกวดมาเขาบอกว่าอีก2อาทิตย์เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะไปแต่งเพลงมา4เพลง และที่เหลือก็เป็นเพลง cover
แล้วทันเหรอทันไหม
ก็ทันครับ
อ๋อคือทุกคนมีทักษะอะไรนี้อยู่แล้วความเป็นมืออาชีพ
คือมันก็คือส่วนตัวเรามีเพลงกันอยู่แล้วคือสมมติว่าผมก็มีเพลงที่แต่งเก็บไว้อย่างมือคีย์บอร์ดหรือมือเบสก็มีแล้วก็เอาเพลงมากองกันใช้วิธีนั้นแล้วก็
แล้วจับฉลาก สุ่มขึ้นมา
สุ่ม
มันคงจะดีเนาะ
ประมาณนั้นครับผมนะหลังจาก Rock Dream Team แล้วนี่น้องแชมป์มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำ
กิจกรรมใช่ไหมครับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พอหมดจาก Rock Dream Team เนี่ยผมได้มีโอกาสไปเล่นเป็นมือกีตาร์ของวงอินคา วงเคยได้ยิน
ดังก็พอเคยได้ยินนะผม
เกิดไม่ทันครับ
ไม่มันยุคพอดียุคนั้นพอดีนะอะไรนะลองว่าอะไรนะจำไม่ค่อยได้จำไม่ค่อยได้นะจำไม่ค่อยได้แต่จำพี่เขาได้นะ
ลองได้ไหม มาเกมนี้
อ๋อมีหน้าตอนนั้นโอ้โหเดินหมากรุกกันใหญ่เลย
ตัวกันใหญ่นะครับผมเพลงนี้ดังมาก
โอ้ยพี่เคยแกะร้อง
อันนี้เล่นวงอินคาเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นสุดยอดมากเพราะว่าเป็น generation ที่คนละ generation อะไรแต่มารวมกันได้ครับผม
ใช่ใช่
ก็คือตอนนั้นได้มีโอกาสเพราะว่าพี่เต้ยมือกีตาร์เขา
ตาย
ขอโทษนะครับพี่เต้ย
หนักหนักพิธีกร
ไม่ได้พาดพิงไม่ได้พาดพิง
ครับผมยังไงนะพี่เต้ย
พี่เต้ยเขาออกไปเล่นที่อื่นครับก็คือไปเล่นตอนนั้นช่วงเขาไปเล่นกับพี่โอมก็แล้วก็มีอัลบั้มของพี่โอมชื่อ Into the Light อะไรเงี้ย
ก็มือกีตาร์
ก็เลยว่างอยู่
ว่างอยู่ครับ
ก็เลยพอดีได้รับโอกาสนะครับมาคือพอดีที่วงเขาเห็นเล็งเห็นอะไรเงี้ยเขาก็ลองเรียกไปลองเล่นดูซิว่าได้ไหมอะไร
ถือว่าโอเคใช่ไหม
ครับก็
ครับ
โอเคหมายถึงเขาโอเค
โอเคหมายถึงว่าร่วมเล่นกับพี่เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร่วมเล่นได้ไหมก็
ครับ
แรกๆใช่ไหมครับแรกๆก็ต้องไปปรับเยอะเพราะว่าเราเล่นเนี่ยเป็นสไตล์ร็อกมาเลยสไตล์ร็อกแบบว่าแบบอาจจะเป็นพวกเขาเรียกว่า Guitar Hero หน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพอมาเล่นเป็นที่วงเนี่ยเขาเล่นเป็นสไตล์ country rock อะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งปรับเยอะ
เวลาไปเล่นเนี่ยสาวๆกรี๊ดเราเนี่ยไม่กรี๊ดพี่เขาเนี่ยเราคิดยังไง นะ
มันก็เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยเป็นคำถามที่โอ้โหเนี่ยของอินคาต้องพิจารณาแล้วเนี่ย
แชมป์ตอบไม่ยากครับเห็นเป็นเรื่องปกติ ตอบไม่ยากตอบไม่ยากครับ
นะ ปกติน้องแชมป์ร้องเพลงป่ะ
ลองครับ
ลองฮะ
ก็ช่วยร้องเพราะวงอินคาเขาเป็นวงประสานเสียงอยู่แล้วต้องช่วยกันร้อง
เห็นได้ข่าวว่าแบบร้องเพราะมากเลยแต่
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
สไตล์ที่ร้องมันแบบไหนฮะ
สไตล์ที่ร้องก็
อย่างนี้ต้องลูกทุ่ง
โอ้โหพี่ให้เกียรติเกินไปครับ หมอลำก็พอแล้ว
โอ้ได้ครับ
ก็เรื่อยๆครับ
อ๋อสากลไหมชอบสากล
สากลก็ร้องบ้างนะฮะ
ครับ เอาเล่นด้วยแล้วร้องด้วย
ใช่
ครับรู้สึกโดดเด่นมากในเวลาขึ้นเวทีครับผมเห็นช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่น้องแชมป์ได้ทำกิจกรรมกับทาง โรงเรียนของ Overdrive ครับผม
อ๋อก็
ปราดมิวสิกใช่ไหม
ใช่ครับ คือ ช่วงนี้จะมี workshop on tour หรือ workshop on tour ก็คือเหมือนเป็นเวิร์กช็อปให้เวิร์กช็อปดนตรีนี่แหละก็คือเราไปกึ่งคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็ช็อปกันมี3ที่นะครับคือ ผ่านมาแล้ว2ที่คือที่พังงากับที่ขอนแก่นแล้วเดี๋ยว วันอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะไปกันที่เชียงใหม่ครับ
มีใครร่วมกิจกรรมนี้บ้าง
คนที่ร่วมกิจกรรมนี้ก็จะมี อาจารย์ปราดนะครับอาจารย์ปราดรุลังสีมีนโอโอลานที่ไปด้วยแล้วก็มี พี่คุณป๊อปวรวิทย์คุณป๊อปวรวิทย์แล้วก็จะมี มือกลองจากวง ETC พี่ดัก ETC ครับแล้วก็อาจารย์ หนึ่งนะจักรวาลครับมือเปียโนครับ
อ๋อโอ้ในกวนนี้เนี่ยน้องแชมป์เนี่ยเด็กที่สุดแล้วถูกต้องไหม แต่พี่ที่เดาไว้ใช่ไหมครับผม
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในประสบการณ์ทางดนตรีนะครับผม
ใช่เพราะว่านี่ถือว่าแชมป์หรือว่าโอ้โหเรียกยังไงก็ต้องแชมป์อ่ะที่หนึ่งตลอดอ่ะ
ไม่ผิดเลยครับที่พ่อได้ตั้งชื่อนี้มาให้รงนี้ตั้มน่าจะขอพ่อให้ตั้งชื่อว่าแชมป์มากครับได้มีโอกาสดีๆอย่างน้องเขาบ้างครับผม
ต อะไรชื่ออะไร
ชั่วครับชั่วพ่อตั้งว่าชั่วเปลี่ยนเอาตอนโตเลยครับผม
เป็นรายการแรกนะครับที่ผมรู้สึกว่า มาแล้วมันฮาได้ขนาดนี้ปกติผมเป็นคนไม่ฮานะ
จริงเหรอ
เป็นคนขรึมๆ
จริงเหรอโอ้เห็นสาวๆกรี๊ดเลยเนี่ยก็ลืมถามอีกมีความคิดยังไงที่แบบโอ้เฟซบุ๊กนี่มีแต่สาวๆ add เข้าไป เฮ้ย
ยิงแต่ละ คำถามเนี่ยไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ทำไมฮะตอบยากเหรอครับ
ก็มันเป็นเรื่องปกติแหละ
โอ้ย
ธรรมชาติ
คัดอันนี้คัดเนอะ
เป็นเรื่องปกติของนักดนตรีครับเป็นธรรมดาครับผม
จริงๆอ่ะพี่คิดหนักนะเนี่ยนะเอาคนหล่อเข้ามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่ก็หล่อเนี่ยฝั่งขวานี่ก็หล่อฝั่งซ้ายนี่ก็หล่อเนี่ยพี่
หล่อลื่น
ของพี่ก็หล่อครับแบบคลาสสิกด้วย
คราวหน้าพี่ไปทำบ้าง
ทำดั้งเลยครับผม
เกาหลีนู่นเลยเกาหลี
ไม่เป็นไรครับอย่าลงทุนขนาดนั้นครับ
เกิน
มันจะลงทุนมากเกินไปครับผม
เข้าเรื่องดีกว่า
แนวทางการดนตรีหลังจากนี้ไปครับผมน้องแชมป์วางแนวทางกับ กับดนตรีกับตัวเองยังไงบ้างครับผม
ก็คงตอนนี้ก็จะมีโปรเจกต์ที่ทำต่อไปนะครับจะมีช่วงนี้จะเป็น โปรโมทไว้เลยได้เนาะ
เอาเลยครับ
จะมีอัลบั้มเป็นเหมือนแบบเป็น special อัลบั้มพิเศษของผมกับพี่ดาอินคาพี่ดานักร้องนำอินคาจะเป็นดูโอกันครับชื่อว่าดาแชมป์อินคาอะไรเงี้ย